วันที่ 15 เดือน 11 ปี 20 หลังจากที่ได้ปลูก เจ้าไม้จิ๋ว นับได้ 2 อาทิตย์ ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับเพื่อนๆ ยังไม่มีวี่แววว่า จะแตกตาใหม่ให้กับเรา เพราะปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นไม้ที่ อยู่ในกระถางปกติ ไม่ได้ทำการตัดรากปลูก นะประมาณ 7 วันมันก็แตกใบอ่อนแล้ว นะครับแต่นี่ 14 วันยังเลยนะครับเพื่อนๆ วันที่ 22 เดือน 11 น่าจะ 3 อาทิตย์ได้แล้วมั้งนะครับหลังจากที่ นะทำภาค1ให้กับเพื่อนๆดู เราก็เพิ่งจะเริ่ม แตกตา น่าจะรอดแล้วมั้งครับเพื่อนๆ นะแต่ นะ แต่รู้สึกว่าดินจะแฉะไป เครื่องปลูกจะแฉะไปสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวต้อง บอกกับแม่ วันนี้วันที่ 13 เดือน 12 ปี 20 มาอัปเดตไม้จิ๋วกันครับ ก็เริ่มมีใบอ่อนให้เราเห็นแล้ว ก็แสดงว่า แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ รอดแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่ารากฝอยจะออกมาทุกเส้นหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ วันที่ 10 เดือน 1นะเพื่อนๆก็ตอนแรก ต้องตัดทิ้งนะครับความยาวตรงนี้ตัดทิ้งไปนะเพราะว่าเดี๋ยวลำต้น ส่งน้ำเลี้ยงไปไม่พอนะเพราะว่า รากยังเดินไม่ดีนะครับก็เหลือเอาไว้ตาหนึ่งนะครับตาล่างนะครับที่ได้เคยบอกเพื่อนๆไว้ตาล่าง ก็ยังมีตางอกให้เราเห็นอยู่นะครับแต่ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าต้นนี้ จะรอดหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวติดตามดูกันนะครับ วันที่6เดือน2สำหรับหมากเล็กหมากน้อย ต้นจิ๋วๆสุดท้ายก็ต้อง ได้ทำการถอดกระถาง ตอนแรกจะฝัง นะครับ แต่ผู้ปฏิบัติ ตอนแรกผมบอกให้ฝังแต่ผู้ปฏิบัติไม่ได้ฝัง ก็เลยปลูกใหม่นะครับก็เลยปลูกใหม่ก็เลยมาปลูกใส่กระถางแบบนี้ มันก็เลยมีตำแหน่งให้เราเห็นเนี่ยครับ ก็ดูถ้าเป็นแบบนี้ก็คือรากเขาเดินแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีนึง ว่ารากเดินทุกเส้นหรือเปล่า นะแต่ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ไหมครับนี่ นะครับเราอาจจะต้องใช้กิ่งบนเนี่ยเล่นก็ได้ นะครับหรือใช้กิ่งล่าง เล่นก็ได้ นะครับหรือใช้ตำแหน่งนี้ไม่แน่ใจ ว่าเขาจะเติบโตให้หรือเปล่า นะครับแต่ว่า2ตำแหน่งเนี้ยที่มีอยู่เนี่ยเราก็สามารถเล่นได้เลย นะครับแต่สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือว่า รากจะออกให้เราทุกเส้นหรือเปล่านะครับจากที่เราได้ทดรากกันไว้แล้วค่อยมาติดตามดูในวันต่อๆไปนะครับ วันที่28เดือน2เจ้าจิ๋วของเราก็ ดีขึ้นหลังจากที่ปลูกใหม่ นะครับใส่กระถางเดิมไม่ไหวจะตายไม่ตาย ในวันนี้รอดแล้วนะครับรอดแล้ว รากเดินดีแล้ว นะครับเดี๋ยวเราค่อยเลี้ยงเต้ากิ่งกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันสำหรับตอนนี้ วันที่28เดือน3ครับก็เริ่มเติบโต ก็เดี๋ยวเราค่อยมาคุย ดูรากกันแล้วกันว่าทุกเส้น นะครับได้ทำการติดไหมนะครับหรือว่าจะตายเป็นบางเส้นเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่ง วันที่3เดือน5วันที่23เดือน5วันที่6เดือน6สำหรับเจ้าจิ๋วเรานะครับวันที่18เดือน7ปี2021นะครับก็ รอดแล้ว เจ้าจิ๋วเรา สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเจ้าไม้จิ๋วหมากเอนชายนะครับที่เราได้รับชมภาค1ไปเมื่อประมาณ8 เดือนที่แล้วนะครับเมื่อประมาณ8 เดือนที่แล้วเนี่ยเราใช้กระถางใบนี้ นะครับแต่จากที่ เพื่อนๆเห็นน่ะที่ผมบันทึกเทปเก็บไว้นะครับแล้วก็มาตัดต่อรวมกันเนี่ยมันทำให้ต้นนี้ไม่โต นะพอมันไม่โตปุ๊บมันทำท่าจะตายนะครับก็เลยต้องตอนแรกกะว่าจะฝังกระถางแต่ทำไปทำมานะพี่เขาไม่ได้ฝังกระถางให้เขาเลยถอดออกนะครับก็ดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าฝังกระถางไว้เนี่ย รูมันมีแค่นี้นะพอรูมีแค่นี้ปุ๊บรากบางเส้น อาจจะออกรูออกจากรูแล้วก็เติบโตเพียงแค่เส้นเดียวก็ดีเหมือนกันนะครับก็เลย ที่พี่เขาไม่ได้ฝังกระถางก็คือปลูกใหม่ในกระถางใบนี้ นะวันนี้เป็นภาคที่2นะครับต่อจากภาคที่1ภาคที่1เราได้ทำการปลูกกันใช่ไหมภาคที่2เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเขียงนะเพราะว่าเราเลี้ยงเต้ากิ่งนะครับผ่านการแบบจะตายไม่ตายแหล่อะไรหลายๆอย่างมาแล้วนะครับจนวันนี้มันเติบโตนะครับสูงยาว นะถ้าจำไม่ผิดกิ่งเนี้ยน่าจะเป็นกิ่งใหม่นะกิ่งเดิมมันน่าจะตายไปแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ จากต้นคลิปที่เพื่อนๆดูนั่นแหละนะผมก็ยังไม่ได้ย้อนกลับไปดูเลย แต่ผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยคิดว่าอันเนี้ยคือกิ่งใหม่นะครับต้นใหม่ที่เราได้เลี้ยงกันใหม่นะก็มีตุ่มตาให้เห็นอย่างที่ผมหมุนให้กับเพื่อนๆดูไปแล้วนะครับมีตุ่มตาให้เห็นก็เดี๋ยวนี้ เราต้องมาเขียงนะครับเตรียมขึ้นทรงเพราะว่าเต้ากิ่งตรงนี้ เต้ากิ่งตรงเนี้ยนะครับที่เพื่อนๆเห็นในจอนะก็คือทางด้านหน้าไม้ที่เพื่อนๆเห็นทางด้านหน้าจอนะครับก็คือหน้าไม้นะเพราะว่าทางด้านนี้มันมีการโล้มาข้างหน้านะพอโล้ไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ยมันทำให้ไม้ดูลึกแล้วก็ดูมีมิตินะครับอันนี้เป็นคำสอนของครูจ้ำนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าบางต้นผมก็โล้ไปข้างหลังก็มีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำได้นะครับก็เลือกที่จะโล้ไปทางด้านหน้าจะดีกว่าทำให้ไม้ดูมีมิตินะครับถ้าเกิดโล้ไปข้างหลังต้องมีการดัดกิ่งช่วย บางต้นก็อย่างต้นสาวิตรีที่ผมทำไปภาค1ภาค2ภาค3นะก็ต้นนั้นก็โลไปข้างหลัง ครับสาวิตรีจำได้ไหมครับเพื่อนๆหญ้ากำลังตึมเลยเพราะช่วงนี้ฝนตก อันเนี้ยก็คือโลไปข้างหลังแต่แรกผมจะอยากจะเอา สองจิตสองใจว่าจะเอาทางด้านไหนเป็นทางด้านหน้า นะแต่ว่าทางด้านเนี้ยมันสวยกว่าผมก็เลยเลือกที่จะเอาด้านนี้เป็นทางด้านหน้าแต่ถ้าเกิดว่า โลไปทางหน้าแล้วไม้แล้วเราเลือกทางด้าน <coughs> ถ้าเกิดว่ามันโลไปทางด้านหน้าแล้วเราเลือกทางด้านนั้นเป็นหน้าเนี่ยนะมันจะสวยงามมาก อันนี้ผมก็แก้ไขนะสำหรับต้นนี้ผมก็แก้ไขครับเนี่ย เห็นไหมครับมีการดัดต้น อันนี้ก็คือเราสร้างนะอันนี้ตอเดิมอันนี้คือส่วนที่เราสร้าง เห็นไหมครับดัดกลับมา จังหวะที่จะทำกิ่งหน้าก็ดัดกลับมา นี่คือตัวอย่างของโลไปข้างหน้าแต่เราเลือกที่จะเอาเป็นหลังไม้ นะครับจำได้เนาะ นะครับก็พาไปดู นะครับพาไปดูที่ต้นที่โลไปทางด้าน หน้าแต่เราเลือกที่จะเอาด้านนั้นเป็นด้านหลังนะไปดูตัวอย่างนะว่ามันเป็นยังไงครับแต่ถ้าเกิดเลือกได้นะผมก็อยากจะเลือกด้านนี้เป็นด้านหน้าจะดีกว่านะเพราะฉะนั้นต้นนี้ดูแล้วหมุนดูหลายรอบมันเลือกได้นะครับเราก็เลือก ไปทางด้านหน้า เพราะแต่ด้านหน้ามันจะโบไปเส้นนะเพื่อนๆเห็นไหม รากมันจะโบไปเส้นหนึ่งนะแต่ต้นนี้รากจะรอบเลย นะแต่มันโบไปเส้นหนึ่งก็ <coughs> แอบเสียดายเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแอบเสียดายเหมือนกัน แต่ก็เอาหน่ะนิดๆหน่อยๆ <laughs> แหมถ้ามันมีตรงนี้อีกเส้นถ้าเส้นนี้เส้นใหญ่ๆออกมาอีกหน่อยนะโอ้โหแจ๋วเลยมาเดี๋ยววันนี้เรามาทำการเปลี่ยนดินแล้วก็เตรียมเขียงแล้วก็เตรียมขึ้นทรงกันพร้อมทั้งเปลี่ยนกระถางด้วยเพราะว่ากระถางใบนี้มันเล็กแล้วเรามาเช็คกันดูซิว่าราก <coughs> นะรากที่เราปลูกใหม่เนี่ยนะเป็นครบทุกเส้นหรือเปล่านะครับเป็นภาคที่2กันกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นกระถางใบใหญ่ นะที่ผมเตรียมไว้ นะครับแล้วก็มีกระถางใบเล็กนะเพื่อนๆสังเกตเอามาดูใกล้ๆนะครับตรงนี้ นะผมจะมีกระถางฝังไว้นะเพราะว่าต้องการ กันไม่ให้ไม้มันทรุด นะเพราะว่าเดี๋ยวพอดินมันยุบอ่ะพอดินมันย่อยอ่ะนะครับไม้มันจะทรุดมันจะจมลงไปในกระถางเพราะฉะนั้นเราก็มีกระถางใบเล็กคว่ำไว้นะกันไม้ทรุด เดี๋ยวมันจะขึ้นทรงไม่ได้นะครับเพื่อนๆอุตส่าห์เตรียมกระถางใบใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวขึ้นทรงไม่ได้แล้วก็ฟูลดานโรย นะฝังไว้เลย นะเพราะงั้นพวกไอ้กิ้งกือไส้เดือนตัวตะเข็บกิ้งกือชอบเข้าไปอยู่มันจะทำให้เครื่องปลูกเราย่อย กลายเป็นดินเดี่ยวได้ง่ายเพราะเอาฟูรดานโรยไปเลยก็ดี แต่ปุ๋ยยังไม่ต้องนะครับปุ๋ยยังไม่ต้องยังไม่สมควรนะเพราะว่าไม้เราปลูกใหม่ๆเนี่ยนะครับก็ไม้ที่ปลูกใหม่ๆ นะครับไม้ที่ปลูกใหม่ๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ย นะไม้ที่ปลูกใหม่ๆก็ ไม่จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยนะครับรอให้ประมาณสัก7 วันไปแล้วนะครับหรือว่า เอาง่ายๆเลยดีกว่าครึ่งเดือนนะครับครึ่งเดือนก็ค่อยมา ใส่ปุ๋ยกันก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องรีบ นะครับรอให้ไม้มันแข็งแรงเนี่ยถ้าเกิดว่าไม้แบบเป็นแบบเนี้ยก็คือว่าแข็งแรงนะครับสามารถใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับแต่ว่าไม้ปลูกใหม่เนี่ย15 วันดีกว่านะครับแล้วค่อยมาใส่ปุ๋ยกัน หลังจากการเตรียมดินเรียบร้อยนะครับเพื่อนกระถางรองก้นเรามาเช็คกันดูซิว่า ไม้จิ๋วของเรานะครับหลังจากผ่านไป8 เดือนผ่านร้อนผ่านหนาวมาเป็นยังไงบ้างข้างล่างเอามาดูกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเขี่ยงตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับมันจะได้ไม่เกะกะ นี่นะครับตรงตำแหน่งเนี้ยนะครับตำแหน่งเนี้ยที่เราจะตัด เป็นเต้ากิ่งนะครับเต้ากิ่งเพื่อจะสร้างกิ่งตกเพื่อที่จะสร้างต้นนะครับเพราะฉะนั้นกิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือว่ากิ่งล่าง นะครับกิ่งล่างกับกิ่งบนก็น่าจะเป็นกิ่งนี้หรือกิ่งนี้เอาไว้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ว่าวันนี้เราเขียงเลยเปี้ยงเข้าไป แล้วก็เก็บแผลเจ้ายาทาก็ได้ไม่ทาก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดยาทาเพื่อนๆเห็นไหมครับแผลก็จะเดินได้ไวขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่ทาได้ไหมไม่ทาก็ได้นะครับไม่ทาก็ได้แต่ว่ายากันแผลเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติ ช่วยป้องกันเชื้อราได้ด้วยไง ก็เก็บเขียงให้เรียบร้อยไปเลยนะครับในทีเดียวถ้าเราเก็บได้ก็ควรเก็บไปเลยทีเดียว ในกรณีมันมีเต้ากิ่งพร้อมให้เราอยู่แล้วเห็นไหมครับ เต้ากิ่งตำแหน่งต่างๆพร้อมให้เราอยู่แล้วเราก็เก็บได้เลย เอาให้พอดีไปเลย นกแก้วตัวเล็ก เนี่ยสังเกตทำไมต้องมีเครื่องมือหลายๆตัว มันเอาไว้เข้าซอกครับเพื่อนๆ นะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเขามาเลือกอีกทีนึง เราจะยุ่งวุ่นวายกับรากเขาแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นก็ สมควรที่จะต้อง ตัดใบออกนะครับเหลือตุ่มๆไว้นะครับอย่าให้มันเหี้ยน นะเพื่อให้มันเป็น เขาพร้อมที่จะงอกใหม่ นะทุกครั้งนะครับผมจะเหลือตุ่มๆไว้ <coughs> อ่ะมาลุ้นกันนะครับว่าข้างล่างเป็นยังไง โอ้โหเห็นไหมครับเพื่อนๆรากเต็มเลย นี่ครับอย่างเงี้ยอยู่แบบเนี้ยมา8 เดือนถือว่าไม้แข็งแรง นะไม้แข็งแรง รากเป็นทุกเส้นนะครับเพื่อนๆ จากที่เอาเล็บจิกดูนะครับ เอาเล็บจิกดูเนี่ย ครับสันล่างเป็นทุกเส้นเลย ก็แกะตุ้มเพราะว่าเราต้องเอาด้านนี้มาชิดกับกระถาง ขอบกระถางฝั่งนี้เพราะว่าเราจะทำทรงตกหรือเอนชายเนี่ยเราก็ต้องเตรียมไว้ นะก็ต้องแกะด้านนี้ออกเยอะๆเพื่อที่จะให้มันห้อยเพราะมันเป็นไม้จิ๋วไงต้องให้อยู่ใกล้ๆกับขอบปากกระถางเพราะว่าเวลาไม้จบเนี่ย เราจะต้องใส่กระถางใบเล็กอ่ะ งั้นเราก็ต้องเตรียมพื้นที่ไว้ เอาออกแถบนึงอ่ะ ให้มันอยู่กับติดกับขอบกระถางมากที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วรากช่วงนี้ก็คือถ้าไม่ตัดถามว่าไม่ตัดได้ไหมไม่ตัดมันก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ไม้เรา ถ้าเราไม่อยากให้ไม้เราฟื้นตัว ช้าก็ไม่จำเป็นไม่ต้องตัดก็ได้ มันก็ฟื้นตัวได้ไวแล้วเราก็เปลี่ยนกระถางด้วย เปลี่ยนดินด้วย อันนี้เนี่ยผมไม่ได้รดน้ำมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับเพราะว่าต้องการให้ดินมันแห้ง นะเวลาทำตุ้มแบบนี้มันก็จะได้เป็นตุ้มได้ง่าย นะครับก็ไม่ต้องแกะ ตุ้มอะไรมันเยอะมากนะครับ เพราะรากก็ยังไม่ได้แน่นอะไรมากมาย แต่ก็เยอะรากหากินเยอะ ไม่จำเป็นจะต้องล้างรากด้วยนะครับ แล้วก็ปลูกให้ชิด นะชิดกับขอบกระถาง ก็อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ชิดนะ โอ้รากหากินเยอะนะครับ ใช้ได้ รากเส้นนี้มีปัญหา เพื่อนเพื่อนมาดูใกล้ๆ แม่เสียดายรากเส้นนี้ เนี่ยครับ แห้งไปเส้นหนึ่ง โอ้น่าเสียดาย แต่เส้นอื่นยังเขียวเอาเล็บจิกยังเขียวอยู่ เขียว อันนี้ก็ยังใช้ได้ อันนี้ก็ยังใช้ได้ อันนี้สิ โอ้โห แม่เป็นที่น่าเสียดาย อ๋อ มีตรงนี้เขียวอีกหน่อย เดี๋ยวครีมกิบ เราจะเจอ สดสดไหม มันจะมีตรงนี้สดอยู่หน่อยหนึ่ง แต่เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นรากให้เราหรือเปล่านะ โอเค ลองดูกันแล้วกัน เนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นแบบตูดไก่มาให้เราอะ ลองดูกันละกัน คงต้องตัดรากเพราะเวลาปลูกมันไม่แนบ ตอนแรกกะว่าจะไม่ตัดนะ ห่วงรากฝอย แล้วเวลาปลูกเนี่ยปลูกให้มันติดกับผักปากกระถางเนี่ยปลูกแบบค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ โอเคให้เพื่อนดูนะครับ <laughs> ก็จะได้อยู่ประมาณขนาดนี้ได้ประมาณขนาดนี้ รถ B1 นะครับเพื่อนๆอันนี้ B1 ผสม น้ำเปล่า กับ B1 เชื้อราไม่ได้ผสม ก็รดจนชุ่มอะครับบัวหนึ่งเต็มๆอะ รดมั่งทิ้งมั่ง ครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับปลูกกันใหม่ นะครับแล้วก็ รอนะครับรอแต่ก็ไม่นานนะครับไม่นานเพราะมันมีการเตรียมไว้แล้วนะครับอันนี้ไม่นานเลยแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่า รากของเราตายไปเส้นหนึ่งนะครับเสียดายจริงๆนะไม่รู้ว่าจะทำไม่รู้ว่าจะซ่อมแซมยังไงด้วยแหละตอนนี้ นะอาจจะต้องมีการเจาะรอยเรื่องก็ว่าอีกทีนึงนะครับทีหลังนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วไม้ของเราติดแล้วล่ะครับเดี๋ยวเราก็เริ่มมาขึ้นทรงอะไรต่างๆ นะครับแล้วก็เรื่องของรากก็เดี๋ยวค่อยมาเจาะนะครับมาเจาะมาเสียบกันอีกทีนึงก็ได้นะครับแล้วค่อยว่ากันในอนาคตแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรา เตรียมขึ้นทรงเตรียม วางตำแหน่งกิ่งนะครับแล้วก็เตรียมทำภาคต่อไปก็สำหรับภาคที่2ที่ให้กับเพื่อนๆดูนี้ห่างจากภาค1 8 เดือนนะครับก็น่าจะอีก8 เดือนข้างหน้านะครับหรืออาจจะไวกว่านั้นนะครับเรามา เจอภาค3กันก็แล้วกันนะครับอย่าลืมเพื่อนๆฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Mega Bonsai ด้วยกันแล้วกันแล้วค่อยเจอกันใหม่ภาค3เนาะนะครับสำหรับภาคนี้สวัสดีครับ